สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเพียงครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้เกี่ยวข้องกับการรับใช้พระเจ้าซึ่งเป็นคุณสมบัตินะครับ6ประการด้วยกันครับปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่42โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์บทที่42ข้อที่1ถึงข้อที่4ครับดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจเราปีติยินดีเราเอาวิญญาณของเราใส่ไว้บนท่านท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปยังบรรดาประชาชาติท่านจะไม่ร้องเสียงดังหรือเปล่งเสียงของท่านหรือทำให้เสียงของท่านได้ยินตามถนนไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หักไส้ตะเกียงริบหรี่นั้นท่านจะไม่ดับท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปด้วยความซื่อสัตย์ท่านจะไม่อ่อนล้าหรือชอกช้ำจนกว่าท่านจะสถาปนาความยุติธรรมไว้ในโลกและแผ่นดินชายทะเลก็รอคอยธรรมบัญญัติของท่านพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ครับเป็นพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับพระเมสสิยาผู้ที่ชาวยิวรอคอยนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับและนี่คือคุณสมบัติของผู้ที่เป็นสาวกของพระเยซูผู้ที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องมีนะครับประการแรกก็คือการพึ่งพาพระเจ้าพี่น้องครับจากประโยคในข้อที่1นะครับดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูพี่น้องครับชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งยอมเสียสละพระองค์เองลงมารับสภาพทาสเป็นมนุษย์และพระองค์ไม่ได้ทิ้งพระลักษณะหรือสิทธิพิเศษของความเป็นพระเจ้าที่พระองค์เคยมีแต่พระองค์ละทิ้งการทำตามใจตัวเองและการพึ่งพาตัวเองพระองค์ทรงถ่อมใจลงรับสภาพเหมือนเราในความอ่อนแอทุกอย่างตามธรรมชาติของมนุษย์ตรงนี้ครับเป็นพระคัมภีร์ที่บอกให้เรารู้ว่าพระเยซูได้ทรงเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าถ่อมใจของพระองค์ลงพึ่งพาพระบิดาในการทำพันธกิจของพระองค์การรับสภาพทาสนั้นเป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องอัศจรรย์ของการที่พระเจ้าเสด็จมาเป็นมนุษย์ครับพี่น้องครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้านั่นคือประการแรกของผู้รับใช้พระเจ้า ต้องละทิ้งการทำใจตามใจตัวเองครับและการพึ่งพาตัวเองต้องพึ่งพาพระเจ้าเป็นความหมายที่ปรากฏอยู่ในคำว่าผู้รับใช้พระเจ้าประการที่2ครับคำว่าผู้เลือกสรรคือเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับครับพี่น้องครับแม้ว่าพระเจ้าจะผิดหวังกับชาวอิสราเอลซึ่งพระองค์ถือว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์แต่พระองค์ก็ทรงพอพระทัยในท่าทีและชัยชนะของพระเยซูครับมีอยู่2ครั้งในพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงพระบิดาเปล่งพระสุรเสียงเพื่อประกาศว่าเพราะพระองค์พอพระทัยในตัวของพระเยซูผู้ทรงเป็นผู้รับใช้ที่ทำพันธกิจโดยไม่เห็นแก่ตัวเองงานรับใช้ของพระเยซูนั้นส่งกลิ่นหอมขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ครับเราเองซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ก็เช่นเดียวกันเราจะต้องเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจเราปีติยินดีครับพระเจ้ามีความภาคภูมิใจพระเจ้ามีความสุขเมื่อเราเป็นผู้รับใช้ ของพระองค์ที่ทำให้พระองค์ปิติยินดีประการที่3ครับก็คือการไม่อวดตัวพระคัมภีร์กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่42ข้อ2ครับท่านจะไม่ร้องเสียงดังหรือเปล่งเสียงของท่านหรือทำให้เสียงของท่านได้ยินตามถนนพระคัมภีร์บางฉบับแปลข้อนี้ครับว่าท่านจะไม่ส่งเสียงดังหรือเอะอะโวยวายภารกิจการรับใช้พระเจ้านะครับผู้รับใช้จะต้องไม่เอะอะเสียงดังหรือหรูหราสะดุดตาแต่ต้องถ่อมสุภาพและไม่อวดตัวครับนี่คือคุณสมบัติที่น่าปรารถนาที่สุดในยุคที่เต็มไปด้วยการยกยอโอ้อวดโฆษณาตัวเองและรายการโทรทัศน์ที่มีแต่การชิงดีชิงเด่นเสียงก็แสบแก้วหูมากพี่น้องสังเกตไหมครับ สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากผู้รับใช้ของพระองค์ก็คือว่าท่านจะไม่ส่งเสียงดังไม่เอะอะโวยวายหรือเปล่งเสียงของท่านหรือทำให้เสียงของท่านได้ยินตามถนน มารล่อลวงพระเยซูในเรื่องนี้ครับเพราะมันท้าทายพระองค์ให้สร้างความแตกตื่นโดยการกระโดดจากยอดหลังคาพระวิหาร แต่พระเยซูไม่ได้ตกหลุมพรางใช่ไหมครับพี่น้อง ตรงข้ามพระเยซูทรงห้ามไม่ให้ใครเป่าประกาศถึงการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำหลายครั้งทีเดียวครับพระองค์ทรงหลีกหนีจากฝูงชนที่ป้อยอพระองค์พระองค์ไม่เคยทำการอัศจรรย์ใดๆเพื่อสร้างชื่อเสียงกับตัวเองพี่น้องครับเรื่องของการอวดตัวนะครับสามารถเปรียบเทียบได้เห็นได้ชัดในตัวอย่างที่ถ่อมใจถ่อมตัวก็คือเครูบครับพี่น้องพี่น้องรู้จักเครูบนะครับเครูบเป็นทูตสวรรค์ผู้รับใช้พระเจ้าเครูบนั้นมีปีกใช้ปีก4ปีกจาก6ปีกเพื่อปิดหน้าและปิดเท้าครับอีก2ปีกก็ใช้บินพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการถ่อมใจทูตสวรรค์นั้นไม่ได้ยกย่องตัวเองเช่นเดียวกันครับผู้รับใช้ก็ต้องไม่ยกย่องตัวเองแต่ยกย่องพระเจ้าประการที่4ครับมีความเห็นอกเห็นใจไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หักไส้ตะเกียงริบหรี่ท่านจะไม่ดับคนที่อ่อนแอคนที่ล้มเหลวคนที่ทำผิดมักจะถูกเพื่อนมนุษย์เหยียบย่ำอย่างไร้ปราณีใช่ไหมครับแต่ว่าผู้รับใช้พระเจ้าผู้สร้างสาวกพระเยซูเองเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการปฏิบัติคนที่ถูกดูหมิ่นถูกเหยียดหยามถูกละเลยถูกทอดทิ้ง พี่น้องครับไม่มีใครที่จะแตกสลายเกินกว่าที่พระเยซูจะเยียวยารักษาได้ฉะนั้นการที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราต้องไม่ทะเยอทะยานเหมือนกับพวกปุโรหิตหรือคนเลวีหรือมุ่งแต่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่สนใจคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือพวกเขาจะทุ่มเทชีวิตของเขาให้กับการป้อยอคนที่สูงกว่าคนที่เขาจะได้รับประโยชน์แต่พระเยซูกลับสุขใจและพอใจมีความสุขที่จะลดตัวลงมาปฏิบัติคนที่ยากจนครับคนที่สังคมละเลยพระองค์ยิ่งทุ่มความรักความเอาใจใส่ของพระองค์ไม้อ้อที่เคยชอกช้ำกลับเปล่งเสียง เสียงร้องได้อีกครั้งหนึ่งเป็นเพลงแห่งความชื่นชมยินดีพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ประการที่5ครับคือเขาจะต้องมองโลกในแง่ดีผู้ที่สร้างสาวกผู้รับใช้พระเจ้าจะต้องเลียนแบบพระเยซูมองโลกในแง่ดี อิสยาห์บทที่42ข้อ4บอกว่าท่านจะไม่อ่อนล้าริบหรี่หรือชอกช้ำจนกว่าท่านจะสถาปนาความยุติธรรมไว้ในโลกพี่น้องครับเราต้องไม่ท้อใจเราต้องไม่ให้จิตใจของเรานั้นแตกสลาย คนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะแตกสลายง่ายครับไม่มีวันจะเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้หากเราจะลองหาการมองโลกในแง่ร้ายในชีวิตหรือภารกิจของพระเยซูก็หาไม่เจอครับพระเยซูไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายแต่มองโลกตามความเป็นจริง พระองค์แสดงให้เห็นความมั่นใจที่ไม่มีวันสั่นคลอน พระองค์ให้ความมั่นใจว่าพระประสงค์ของพระบิดานั้นจะสำเร็จจะไม่หดหู่ไปครับและแผ่นดินของพระองค์ก็จะมาตั้งอยู่พี่น้องครับคำว่าริบหรี่ชอกช้ำเป็นคำเดียวกับคำว่าหักและดับในข้อ3ครับสิ่งนี้บอกให้เรารู้ว่าแม้ว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าจะปฏิบัติบรรดาคนที่เป็นดั่งไม้อ้อช้ำหรือดั่งไส้ตะเกียงที่ใกล้จะดับการมองโลกในแง่ที่ดีการมองโลกอย่างมีความหวังก็จะทำให้ผู้ที่สร้างสาวกจะไม่หักไม้อ้อที่ช้ำแล้วและไส้ตะเกียงที่ใกล้จะดับก็จะไม่ดับครับพี่น้องครับการมองโลกในแง่ดีการมีความหวังนั้นทำให้เราสามารถที่จะทำงานประสบความสำเร็จและมีกำลังใจนั่นคือวิถีชีวิตทัศนคติการมองโลกของผู้รับใช้ครับสุดท้ายในวันนี้นะครับประการที่6ผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นจะต้องได้รับการเจิม เราจะส่งวิญญาณของเรามาเหนือเขาในพระธรรมอิสยาห์บทที่42ข้อ1นะครับนี่คือผู้รับใช้ของเราเราจะส่งวิญญาณของเราลงมาเหนือเขานี่คือการเจิมครับพี่น้องความจริงแล้วสาวกนั้นจะต้องได้รับการทรงเรียกและพระกระแสเรียกของพระเจ้าที่มีมาถึงสาวกมีมาถึงพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะเรียกเราเป็นพิเศษครับและพระเจ้าจะเจิมเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ความหมายของการเจิมคือการแต่งตั้งครับเพื่อที่เราจะทำคุณประโยชน์และช่วยเหลือคนที่ถูกมารเบียดเบียน สิ่งที่พระเยซูทำนั้นพระองค์ทำด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณครับพระองค์ไม่ได้ทำสิ่งใดที่ก่อให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในนาซาเรตจนกระทั่งพระวิญญาณเสด็จลงมาประทับบนพระองค์เมื่อพระองค์รับบัพติศมาหลังจากนั้นเหตุการณ์ใหญ่ๆที่พลิกโลกจึงเกิดขึ้นพี่น้องครับนั่นคือการเจิมการแต่งตั้งที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราขอสรุปในเช้าวันนี้นะครับประการแรกก็คือผู้รับใช้ต้องพึ่งพาพระเจ้าครับประการที่2ผู้รับใช้พระเจ้าต้องทำให้พระเจ้ายอมรับต้องทำให้พระเจ้ามีความสุขมีใจที่ปิติยินดีประการที่3ครับผู้รับใช้พระเจ้าจะต้องไม่อวดตัวไม่หยิ่งยโสประการที่4ครับผู้รับใช้พระเจ้าต้องมีความเห็นอกเห็นใจ มี compassion ครับ ประการที่ 5 ผู้รับใช้พระเจ้าต้องมองโลกในแง่ดี ประการสุดท้ายครับผู้รับใช้จะต้องได้รับการเจิม พี่น้องครับเมื่อท่านฟังทั้ง 6 ประการนี้แล้ว ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้รับใช้ฆราวาสหรือผู้รับใช้เต็มเวลาเราต่างเป็นผู้รับใช้เหมือนกันครับขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ทรงช่วยพวกเราทุกคนที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีและสัตย์ซื่อต่อไปอาเมน